พระบรมสารีริกธาตุ บนพระจุฬามณีเจดีย์ วัดเขาคีรีวงศ์ ขอบุญบารมีนี้ส่งเสริมให้กับผู้ที่มีอุปการะคุณทุกท่านทุกคนที่อุดหนุนค้ำจุนกันมาให้มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากทุกภัยโรคโศกศัตรู อุปัตวันตรายทั้งหลายทั้งปวงและขอให้ มีอายุวรรณสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบจะเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จทุกท่านเทอญ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต